สวัสดีครับ วันนี้เก่งก่อนเกมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ <coughs> วันนี้มีบอล พรีเมียร์ลีก นะครับ แล้วก็มีบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอาจจะเอาบางบางนัดบางคู่แล้วกันเนาะบางบางนัดบางคู่ที่หนูรู้สึกว่าเออ เราพอเคยผ่านผ่านตาหรือว่าดูดูมาบ้างนะครับ ข่าวคราวตอนนี้สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ก็เห็นว่ามีการยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับใบแดงของเคอร์ติสโจนส์ หนูเกรงว่ามัน มันจะผ่านยากไง ไอ้ใบแดงของเคอร์ติสโจนส์อ่ะหนูว่า มันด้วยภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะ ก็ไม่รู้ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงคิดว่าน่าจะน่าจะผ่านไหมแต่ในใจหนูว่าไม่น่าผ่าน เพราะว่าด้วยภาพมันก็โอเคผู้ตัดสินทำทำ ทำหน้าที่ผิดพลาดก็ส่วนผิดพลาดในในส่วนที่ผิด แต่ว่าด้วยภาพที่มันออกมา ถ้าเขาดูภาพช้า เข้าใจแหละครับว่ามันมันมันโดนตรงหัวบอลแล้วมันก็สไลด์ไปโดนหน้าแข้งเขาเข้าใจนะเข้าใจในตรงนั้นเลยแต่ว่า ถ้าถามหนูนะฮะถ้ามุมมองของส่วนตัวของหนูหนูว่าไม่น่าจะผ่าน ขออุทธรณ์สำหรับใบแดงคอร์ติสโจนนะครับไม่น่าจะผ่าน ก็ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับก็ มันผ่านไปแล้วครับนะฮะเราต้อง move on ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับก็เดินหน้านะครับเป็นกำลังใจ support ทีมแล้วก็ support นักเตะทุกๆคนของเรา นะครับ หนูก็หวังว่านะครับ การ เกิดอุบัติเหตุทางฟุตบอลในครั้งนี้ที่มันมีข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินเนี่ย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนเล็กๆที่จะทำให้ผู้เล่นของของลิเวอร์พูลเนี่ย มีกำลังใจมุ่งมั่นแล้วก็เขาเรียกอะไรทุ่มเทกับนัดต่อๆไปแล้วก็ หนูเชื่อว่ามันก็ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกกับแบบนี้ก็เป็นบทเรียนครับ หนูว่านักเตะของเราชุดนี้มันมันเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับมันเป็นนักเตะ ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวใหม่ๆที่มาเล่นกันนะครับมันก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าขาทุกอย่างหนูว่าทุกอย่างมันเป็นบทเรียนให้กับตัวนักเตะเองแล้วก็ทำให้ ทำให้ วันข้างหน้า นะฮะทุกคนก็จะแข็งแกร่งขึ้นทั้งวิธีการเล่นนะฮะวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ย นี่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับหนูคิดว่าอย่างนั้นนะฮะก็ขอบคุณนะฮะก่อนอื่นขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะฮะกดกระดิ่งไปด้วยนะครับกดแจ้งเตือนไว้เพราะว่าเวลามีคลิปอะไรเราจะได้มาคุยกัน แบบนี้นะครับอ่ะเก่งก่อนเกมวันนี้นะฮะมีอ่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของเราลงทำ เราก็ นะฮะ วันนี้ใครอยากจะอยู่ดูบอลดึกก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะฮะอ่ะหนูหนูหนูขอเริ่มที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับมีนัดตกค้างนะครับลูตันทาวน์กับเบิร์นลีย์นะครับลูตันทาวน์เพิ่งเพิ่งบุกไปชนะเอเวอร์ตันนะฮะสองหนึ่งได้สามแต้มแรกของฤดูกาล วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบิร์นลีย์ก็เป็นทีมน้องใหม่ทั้งคู่ นะครับ คู่นี้หนูไม่ฟันธงอะไรมากนะครับหนูเชื่อว่าเบอร์ลี่น่าจะมีแต้มที่บ้านลูตันทาวน์ นะครับเพราะว่า มันเป็นทีมน้องใหม่อะครับต่างคนก็ต่างไขว่คว้าหาสามแต้มถูกไหมเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยดิ้นรน แล้วก็อยู่รอดบนบนเวทีพรีเมียร์ลีก นะครับหนูเชื่อว่าวันนี้เบอร์ลี่จะจะใส่เต็ม ลูตันเจ้าบ้านก็จริงนะครับแต่หนูว่าก็หนูว่าเบอร์ลี่มีแต้ม นะครับเบอร์ลี่มีแต้ม บุกไปมีแต้มที่บ้านลูตันทาวน์นะครับส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็จะมีคู่ห้าทุ่ม นะครับยูนิโอนเบอร์ลินกับบาก้า อันเนี้ยยูนิโอนเบอร์ลินในในในเยอรมันเนี่ย ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะหลังๆมาแพ้มาลูดเลยนะฮะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้เหมือนกัน นะครับ แต่ก็เล่นในบ้าน นะครับบราก้าถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ ค่อนข้างที่จะ แข็งแกร่งในลีกในลีกเขาเองนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเวที บ้านยูนิโอนเบอร์ลิน หนูว่า เสมอคู่นี้นะครับหนูให้เสมอ ส่วนซาวบวกกับเรอัลโซซิดัด โอ้โห เรอัลโซซิดัดนี่มันมีติดนักเตะตัวหนึ่งที่ติดตาหนูมากนะ คูโบะ นะฮะปีกขวา อยู่อยู่ตัวตัวรุกฝั่งขวาหนูเคยดูเกมตอนที่เรอัลโซซิดัดเจอกับเรอัลมาดริดโอ้แพ้ก็จริงนะแต่โอ้โหไอ้ไอ้คูโบะนี่แบบ ติดตาเลย ถ้าถามว่าเอาไหมเอานะ <laughs> ไอ้ไอ้คูโบะเนี่ยทีมชาติทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเอานะ นะครับ ซาวบวกนะฮะกับเรอัลโซซิดัดนะครับอยู่ใน ในกลุ่มของอ่าอินเตอร์มิลานแล้วก็เบนฟิก้าตอนนี้ซาวบวกมีสามแต้ม นะครับ ครั้งที่แล้วชนะเบนฟิก้ามานะครับ วันนี้ซาวบวกจะเจอกับเรอัลโซซิดัดนะฮะเล่นในบ้านซาวบวกหนูก็ยังเชื่อว่าซาวบวกน่าจะมีแต้ม นะครับ โซซิดัด ไม่ไม่ ถ้าถามหนูน่าจะ น่าจะไปต้านไม่ได้ที่ซาวบวกนะฮะในบ้านเขาเล่นดีแล้วนักเตะมันมันมันเป็นนักเตะที่เล่นเป็นระบบ นะครับ อ่า คู่ต่อมานะครับ อ่าอาร์เซนอลนะครับจะบุกไปมีสามแต้มที่ เขาเรียกอะไรล้องหรือเลนหรืออะไรเนี่ยหนูเรียกเรียกไม่ถูกที่ ถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษนี่ L E N S เล้งล้องเลน เลน ฮะไม่รู้คนไทยเรียกอะไร หนูอาร์เซนอลน่าจะบุกไปมีสามแต้ม นะครับอาร์เซนอลมีมีนัดนัดนัดแรกมีสามแต้มมาอยู่นะครับ นัดแรกอาร์เซนอลน่าจะชนะเอ่อ พี เอส วี ไอโฮเฟน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ วันนี้อาร์เซนอลจะมีสามแต้ม นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกัน พี เอส วี ไอโฮเฟนกับเซบีย่าหนูเชื่อวันนี้ พี เอส วี ไอโฮเฟนเล่นในบ้าน น่าจะมีแต้มนะครับไม่น่าแพ้คาบ้าน เซบีย่าไม่น่าจะบุกมาชนะได้ในความรู้สึกหนูนะ นาโปอ่าอินเตอร์มิลานก่อนอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้า นัดที่แล้วเบนฟิก้า ลิสบอนเยี่ยวลิสบอนเบนฟิก้านะครับ ตอนนี้อินเตอร์มีแต้มเดียวเบนฟิก้ายังมีศูนย์แต้มอยู่นะครับหนูเชื่อบ้านอินเตอร์มิลานนะครับ อินเตอร์น่าจะมีแต้มและหนูให้เปอร์เซ็นต์ไปทางสามแต้มมากมากกว่า นะครับ วันนี้เบนฟิก้าไม่น่าไม่น่าบุกมามีแต้มที่บ้านอินเตอร์ได้ นะครับแอตเลติโกมาดริดกับเฟียนูร์ด นะครับ แอตเลติโกมาดริดในในลีกก็โอเคนะฮะเฟียนูร์ด เฟียนูร์ดนัดแรกชนะมาใช่ไหมน่าจะใช่ เฟียนูร์ดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ เล่นบ้านแอตเลติโกมาดริดอ่ะ แต่หนูเชื่อว่า เฟียนูร์ดก็ก็ก็มีดีพอที่จะ ไม่ เอากริสมัน แอตเลติโกมาดริด คือแอตมาดริดในลีกมันก็ไม่ มันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ นะฮะ อ๋อกลุ่มนี้มีเฟียนูร์ด แอตมาดริดแล้วก็ลาซิโอแล้วก็เซลติก นัดแรกเฟียนูร์ดชนะเซลติกมา อืม ก็เดาแหละนะ หนูเชื่อว่าเฟียนูร์ดจะบุกไปมีแต้มที่บ้านแอตเลติโกมาดริดครับ อ่า ต่อมานะครับ นาโปลีกับ เรอัลมาดริดคู่นี้มัน แต่ด้วยด้วยสถานการณ์ภายในสโมสรของนาโปลีมันก็ยังยังเขาเรียกอะไร ยังกระท่อนกระแท่นยังมีข่าวข่าวแต่ละคนแต่ละทีมก็มีสามแต้มมานาโปลีก็สามแต้มเรอัลมาดริดก็มีสามแต้ม ต่างคนต่างชนะมาแค่ได้ประตูได้เสียแค่หนึ่งลูก นะครับ นัดนี้หนูให้เสมอนะฮะ เสมอแบบ หนูว่าเสมอได้อะแต่ถ้าจะมีทีมชนะนะหนูว่า เรอัลมาดริดน่าจะมีชัยชนะ ถ้าจะมีทีมชนะนะ เพราะในบ้านนาโปลีแต่ว่าตอนนี้ภายใน สโมสรนาโปลีก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ทั้ง อะไรอะกองหน้าที่ใส่หน้ากากอ่ะอยู่ๆก็เอ่ยชื่อไม่ถูกไม่ถูกแล้ว เออนั่นแหละไอ้ที่ใส่หน้ากากอ่ะเขาก็มีปัญหาภายในกันอ่ะ มาถึงกลุ่มกรุ๊ป A นะครับ โคเปนเฮเกนเปิดบ้านนะครับ ถอดเสื้อถอดผ้าถอดกางเกงแล้วก็รอพี่เสือ พี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมากระทำชำเรา นะครับ หนูเชื่อว่าวันนี้โคเปนเฮเกนเอาไม่อยู่ ไม่น่าอยู่หรอก นะโคเปนเฮเกน หนูเชื่อว่าจะโดนกระทำชำเราด้วย <laughs> จะโดนกระทำชำเรา นะครับ บาเยิร์นน่าจะบุกไปมี สามแต้มที่บ้านโคเปนเฮเกน ส่วนนะฮะคู่สุดท้ายที่หนูจะ วิพากษ์วิจารณ์อาจจะพูดถึงนิดเยอะนิดนึงนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ แมนยูนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ กาลาตาสลาย ทีมจากประเทศจากลีกตุรกีนะครับตอนนี้กาลาตาสลายเนี่ย ก็ เป็นที่สองมั้งในลีกนะครับน่าจะใช่เป็นที่สองของในลีกตุรกีนะครับก็ด้วยฟอร์มฟอร์มอันร้อนแรง ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับแล้วก็กาลาตาสลายเนี่ยเขาเขาเล่นรอบ รอบเพลย์ออฟมาก่อนนะครับเขาไปเพลย์ออฟกว่าจะได้เข้ารอบมาเนี่ย ชนะมาถึงสามทีม แล้วก็ยังไม่แพ้ใครนะครับกาลาตาสลาย <coughs> ถ้าจะให้เอ่อตอนเนี้ย ใครนะแบ็คซ้ายอ่ะ แบ็คซ้ายของของแมนยูอ่ะ หายเจ็บกลับมาแล้วตอนนี้หนูว่าอัมราบัตก็น่าจะได้กลับมาเล่นตรงตำแหน่งถนัดก็คือมิดฟิลด์ตัวรับ นะครับ หนูยังไม่ได้ไม่ได้ดูเลยว่าใครบาดเจ็บอะไรบ้างแน่นอนหนูว่ากองกองหลังก็น่าจะเป็นคู่เดิมนะครับวารานกับลีเดอร์เลิฟ นะครับ แบ็กซ้ายหายเจ็บกลับมาแล้วเลกิลอนเหรอ ใช่ไหม ถ้าผิดขออภัยนะครับ ไม่รู้จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้นะครับแต่แบ็คขวาน่าจะเป็นดาโล นะครับแล้วก็ กลางคู่รับน่าจะเป็นอ่า อัมราบัตกับคาเซมิโร่นะครับบรูโน่ก็เป็นอยู่ในแผงเกมลุกนะครับ มาคัสแรดฟอร์ดน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อะไรเฮเฮนาการาโช <laughs> ชื่ออะไรวะกานาโชแหละอะอะไรไฮเนโดเฮเดกานาโช <laughs> พูดไม่ถูก กานาโชน่าจะหนูว่าน่าจะน่าจะได้เล่นฝั่งขวานะครับอองตนอ่า ตรง ตรงตรงหน้าเป้าน่าจะเป็นฮอยลุนเหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเนี่ย เห็นเขาบอกว่าผู้รักษาประตูตัวใหม่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะแต่มาจากประเทศตุรกีนะครับน่าจะได้ลงเฝ้าเสา เห็นข่าวเขาบอกนะ นะครับไม่รู้ว่า จริงเท็จยังไงนะครับคู่นี้ ต้องบอกก่อนว่าซูเปอร์สตาร์ทางฝั่งกาลาตาสลายเนี่ย ก็ก็มีหลายตัวนะครับก็จะมีเอ่อนักเตะเก่าๆที่เคยโลดแล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกหลายๆคนซีเอ็กก็อยู่ ใช่ไหมซีเอ็กแล้วก็ บิมฟริซาฮาอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะวันนี้ก็บุกมาเยือนถิ่นเก่าโอทราฟฟอร์ด เกมนะครับ หนูเชื่อว่าแฟนแมนยูก็ยัง support ทีมมันแหละ มันเป็นมันเป็นมันเป็นถามว่ามันเป็นถ้วยใหญ่ไหมมันเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรปนะฮะหนูว่านักเตะก็น่าจะมีความกระตือรือร้นมากกว่านี้ แมนยูนะอันนี้ในนั้นหนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแล้วก็มองเข้าไปนะครับนักเตะแมนยูวันนี้น่าจะกระตือรือร้นนะครับ ถ้าหนูให้ให้หนูฟันธงตามทัศนะนะหนูว่าแมนยูไม่แพ้เพราะแมตช์แรกเนี่ยแมนยูบุกไปบุกไปหาพี่เสือเนี่ยสี่สามหรือสี่สองจำไม่ได้แล้วนั่นแหละก็แพ้มาแต่อันนี้เล่นในบ้านนะครับบางคนอยากจะล้อก็แบบเฮ้ยคาบ้านคาบ้านถามว่าใจอยากให้คาบ้านไหมก็อยากให้คาบ้านใจนะใจนะใจลึกๆเนี่ยก็อยากให้คาบ้านแต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ตามตัวผู้เล่นตามสถานการณ์ตามตามวิธีคิดของของนักเตะเนี่ยมันต้องกลับมาแล้วมันต้องเรียกศรัทธาจากแฟนแฟนบอลแมนยูกลับมาวันนี้เล่นในถิ่นโอทราฟฟอร์ดหนูว่า มหาอำนาจลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษจากแมนอย่างแมนยูเนี่ยไม่น่าจะปล่อยให้กาลาตาสลายเอาว่าชื่อชั้นลีกที่ต่ำกว่าแมนยูนะครับก่อนแน่นอนนะฮะสถิติเก่าๆมันก็ยังบอกว่าบางทีก็บ้านใครบ้านมันบางทีก็การที่ทีมจากอังกฤษไปเยือนทีมจากตุรกีเนี่ยน้อยทีมที่จะรอดกลับมาแต่นั่นเป็นทีมเยือนอันเนี้ยมันเย่ามันเล่นอยู่ในบ้านเล่นอยู่บนแผ่นดินอังกฤษอยู่ในโอทราฟฟอร์ดหนูเชื่อว่าด้วยเสียงเชียร์ด้วยแรงเชียร์ด้วยความกดดันต่างๆนานาหนูว่าแฟนแมนยูก็ยัง support นะฮะนักเตะอยู่นะครับแล้วก็หนูเชื่อว่าแมนยูมีแต้มวันนี้แมนยูมีแต้มและหลักใหญ่ใจความหนูให้ไปทั้งสามแต้มด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับสองนัดนะฮะนัดแรกโอเคคุณแพ้บาเยิร์นพอรับได้แต่นัดเนี้ยเล่นในบ้านแล้วถ้าแพ้กาลาตาสรายอีกก็แพ้แหละถ้าสมมติจะแพ้เนาะแต่หนูเชื่อว่าไม่น่าแพ้นะครับถ้าหนูวิเคราะห์ถ้าหนูฟันธงหนูเชื่อว่าแมนยูมีแต้มนะครับไม่ได้เจิมหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะอันนี้วิเคราะห์ตามวิเคราะห์แต่ใจอยากให้คาบ้านไหมใจอยากให้คาบ้านถ้าถามใจลึกๆอยากให้คาบ้านอยากให้คาบ้านหนูไม่อยากเห็นแมนหนูหนูเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทุกคนก็ไม่ได้อยากเห็นแมนยูชนะหรอกถูกป่ะแต่อันนี้เราวิเคราะห์ตามตามความคิดความน่าจะเป็นของของความคิดของเราเองนะครับส่วนท่านจะคิดแบบไหนอันนั้นก็สิทธิ์ของท่านนะครับไม่ผิดนะครับแต่อันเนี้ยอันนี้หนูกำลังกำลังถ่ายทอดกำลังบอกเรื่องราววิธีคิดที่หนูคิดว่าเออวันนี้แมนยูน่าจะมีแต้มอย่างน้อยคือหนึ่งแต้มนะฮะหลายคนที่เตรียมที่จะล้อเขาคาบ้านคาบ้านต้องขอแสดงความเสียใจด้วยวันนี้น่าจะไม่ได้คาบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดคาบ้านขึ้นมาแล้วก็ <laughs> <laughs> ตายตายตาย <coughs> ถ้าเกิดคาบ้านขึ้นมาแล้วก็ <laughs> นี่รู้กัน <laughs> ไม่หรอก ไม่คาบ้านหรอก แมนยูนะฮะ ถ้าพี่จอมเขาจะบอกว่าอะไรลิเวอร์พูลคืออะไรเครื่องจักรสีแดงผู้หังกานะครับหนูก็ขอสถาปนาใน nickname นี้ให้กับแมนยูก็คือ มหาอำนาจ ลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ เขาคือทีมมหาอำนาจลูกหนังแห่งเกาะอังกฤษ ทีมนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้แมนยูไนเต็ด มีแต้มฟันธง แต่แล้วก็คาบ้านขึ้นมาแล้วก็ <laughs> พอไหม <laughs> พอแล้วเบื่อที่จะล้อแล้ว เหนื่อย <laughs>